สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ก่อนอื่นก็มาสรุปผลงานคู่ VIP ของผมเมื่อคืนนะครับนะผมให้คู่ทอคียูไนเต็ดพบกับบินสโตน FC นะครับผลก็จบนะในสกอร์ 1-1 นะครับในเวลา 90 นาทีนะครับแต่นะครับในครึ่งแรกมีการทำสกอร์นะ1ลูกในนาทีที่ 35 ซึ่งสายสกอร์สูงแรกอย่างพวกเราก็ถือว่าทำกำไรกันไปนะครับนะสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปนะครับวิเคราะห์ฟุตบอลอิตาลียูธลีกนะครับนะวันนี้ก็จะเป็นนัดที่ 9 ของฤดูกาลเป็นการพบกันระหว่าง คู่สปอร์เยาวชนทีมอันดับ 3 ของตารางพบกับทีมฟิออเรนติน่าเยาวชนทีมอันดับ 9 ของตารางนะครับแข่งเวลา 19 นาฬิกา ตรงนะครับนะไปดูตารางคะแนนทั้ง 2 ทีมครับสปอร์ทีมอันดับ 3 นะครับแข่งทั้งหมด 7 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 12 เสีย 7 เก็บไปทั้งหมด 14 คะแนนรั้งอันดับ 3 ของตาราง ส่วนฟิออเรนติน่าเยาวชนนะครับทีมอันดับ 9 แข่งทั้งหมด 8 นัด ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 5 ยิงได้ 16 เสีย 15 เก็บได้ทั้งหมด 9 คะแนนนะครับนี่เป็นนะครับผลงานโดยรวมของทั้ง 2 ทีม ต่อไปเราไปดูฟอร์มโดยรวม 6 นัดล่าสุดกันนะครับนะ ดูของสปอร์นะครับนะสปอร์เยาวชน แข่ง 6 นัดล่าสุดนะครับ6 นัดล่าสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 11 เสีย 6 เก็บได้ 13 คะแนนนะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆของสปอร์นะครับนะชนะไปถึง 4 จาก 6 นะครับส่วนการยิงประตู 11 ลูกที่ได้นะครับนะคิดเฉลี่ยก็เป็น 1.83 ต่อเกม เสียเฉลี่ยนะครับ6 ลูกก็คิดเป็น 1.00 ต่อเกมนะครับไปดูฟอร์มฟิออเรนติน่าเยาวชนกันบ้างครับ แข่ง 6 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงได้ 13 เสีย 12 นะครับเก็บไป 6 คะแนนนะครับนะสำหรับนะ ยิงได้โดยเฉลี่ยของฟิออนะครับนะ13 ลูกคิดโดยเฉลี่ย 2.16 เสียโดยเฉลี่ยนะครับ12 ลูกก็เสีย 2.00 นะครับนะถือว่านะครับมีการ ยิงได้เยอะแล้วก็เสียเยอะนะครับนะถือว่าทีมฟิออเนี่ยเป็นทีมที่พร้อมบุกแล้วก็พร้อมเสียนะครับนะก็คือเป็นทีมที่มีเกมรุกดีใช้ได้นะครับนะส่วนสปอร์ก็มีเกมรุกที่ใช้ได้นะครับนะฉะนั้นแล้วนะครับนะ วันนี้นะครับนะไปดูนะครับฟอร์มล่าสุดทั้ง2ทีมที่เจอกันปี 2018 นะครับเตะวันที่ 19 เดือน 12 นะก็เป็นฟิออนะครับที่ชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับนะแต่ว่ามันเจอกันนานแล้วก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากนะครับต่อไปนะครับไปดูราคาพูนะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปกันบ้าง ราคาพูนะครับนะ โทษทีครับดูราคาแฮนดิแคปก่อนแล้วกันนะครับนะราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับโดยนะครับนะ ให้สปอร์เป็นฝ่ายต่อนะครับนะสปอร์ต่อครึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำฝั่งสปอร์ 1.85 นะครับฝ่ายจ่ายฝั่งพีอนะครับ 1.95 นะครับนะราคาแฮนดิแคปปัจจุบันนะครับนะปรับลดลงเหลือแค่ราคาเสมอนะครับนะจ่ายน้ำสปอร์ 1.80 แล้วก็จ่ายฟิอ นะครับ 2.00 ทำไมราคาถึงลดลงขนาดนี้นะครับนะผมมองว่าอย่างนี้ครับนะด้วย คือฟอร์มของฟิอเนี่ยอาจจะแพ้ไปถึง 4 นัดแต่ ท่านดูเกมรุกครับนะยิงได้ 13 ลูกซึ่งมากกว่าสปอร์ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มีเสียนะครับแสดงว่าเจ้ามองว่าฟิอวันนี้จะมาบุกนะครับ สู้สปอร์แน่นอนซึ่งสปอร์เองด้วยฟอร์มที่เล่นในบ้านนะครับนะก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนฉะนั้นแล้วมองในเกมวันนี้ก็คือเป็นราคาบอล3หน้าสูสีแน่นอนครับนะสำหรับเกมในวันนี้นะซึ่งนะครับนะฟอร์มที่มันสูสีอย่างนี้นะครับนะเจ้าเลยปรับนะครับพูนะครับนะ ทีนี้เราไปดูราคาพูก่อนนะครับนะเรามองเห็นอะไรนะแน่นอนครับเปิดมาให้สปอร์ชนะเลย 1.73 นะครับให้เสมอกัน 3.75 ให้ฟิออชนะ 3.75 เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ราคาพูมันบอกอะไรปรับเพิ่มขึ้นขนาดนี้นะครับนะไปดูราคาพูไหลนะครับให้สปอร์ชนะนะครับไหลเพิ่มขึ้นนะครับจาก 1.73 เป็น 2.30 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.60 ถ้าฟิออชนะปรับ นะครับลดลง 2.62 นะครับเพราะเจ้ามองว่าครับนะฟอร์มฟิออเนี่ยนะครับถึงแม้จะแพ้ไปถึง 4 นะครับแต่ว่าเกมรุกนั้นถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนะฉะนั้นแล้ววันนี้นะผมมองด้วยราคาพูแบบนี้นะครับนะจะเป็นเรทบอลราคา 3 หน้านะครับสปอร์ดีกว่าก็จริงครับแต่พี่ออไม่ยอมครับวันนี้จะมาบุกสู้แน่นอน พูเสมออาจปรับลดลงครับ ถ้าเสมอกันผมมองว่าจะเสมอกันแบบมีสกอร์นะครับคู่นี้เราลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับนะคู่ของสปอร์แล้วก็พี่อฉะนั้นแล้วสายสกอร์สูงอย่างเรานะครับนะวันนี้ผมการันตีได้เลยนะครับนะว่าจะมีสกอร์มาฝากจากทั้งสองทีมอย่างแน่นอนนะที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งครับนี่ฮะนะครับ ก็คือพูนะครับสกอร์สูงเต็มเวลาครับไหลจาก 2 ลูกครึ่งควบ 3 มาเป็น 3 ลูกครับนะครับวันนี้นะถ้าสปอร์ชนะก็อาจจะชนะ 2-1 แต่ถ้าเสมอกันก็เสมอ 1-1 หรืออาจจะเสมอ 2-2 เลยนะครับทะลุ 3 ลูกไปเลยในคู่นี้นะผมมองอย่างนี้เลยนะครับนะฉะนั้นแล้วนะครับนะ VIP สกอร์สูงแรกวันนี้นะครับผมให้ไปคู่สปอร์เยาวชนนะครับกับฟิออนะครับ U19 ทุกทีครับฟิออเยาวชนเช่นเดียวกันนะครับนะฉะนั้นแล้วนะครับนะให้รอราคา 1 ลูกลงมาหรือ 0.75 ในครึ่งแรกนะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับนะก่อนจากกันนะครับท่านใดที่สนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับจากผมแล้วก็พี่ๆทีมงานทีมเสือกลุ่ม VIP 45 นาทีนะครับเอาไว้ลงทุนในแต่ละวันนะครับนะมีนำเล่นสดอะไรทุกอย่างนะครับสนใจที่จะเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับให้แอดไปที่นะครับ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับสนใจนะครับนะย้ำอีกครั้งนะครับให้แอดไลน์ไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ